อย่าพูดค่ะ
ยังไม่หมดขอโทษค่ะ
และบิวกิ้นพุทธิพงศ์ค่ะอัศวัฒนากุลนะคะ มาจากทางไหนคะเนี่ยคุณบิวกิ้น กรี๊ดเรียกเขาหน่อยค่ะกรี๊ดเรียกเขาหน่อยค่ะ
ไม่ได้
ค่ะพีพีกฤษฏ์นะคะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณจะนั่งตรงไหนกันคะ อ่ะคุณพีพีมานั่งข้างดิฉันค่ะดิฉันอยากนั่งใกล้น้องค่ะ
นัตตี้โดนตัวน้อง ไม่ได้กลับบ้านแน่
โดน ทำไม ฉันสนิท
ทำทำอะไรนะเต้
นัตตี้ทำอะไร ฉันโดนตัวพี่บอสก็ได้ทำไม ทำไม
อ่ะก็นี่ว่างอยู่
เอาค่ะ เชิญนั่งค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนเชิญนั่งค่ะ โอ๊ยตายแล้วเสียงฉันชอบ
ค่ะสวัสดีทั้งสามท่านนะคะพี่บอสบิวกิ้น
สวัสดีทั้ง ก็สวัสดี
ครับสวัสดี
พีพี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ก่อนอื่น แนะนำตัวอีกรอบนึงค่ะ ไล่ไปจากทางนี้
คงจะไม่มีเสียงหัวเราะเนาะ
ดีมี
มี พี่บอสพ่วงกับครับ
เอ๊ะ ครับผม
ครับ ผม บิวกิ้นนักแสดงครับผม
เอ๊ะ
เวลาพูดจะต้องแบบใต้ไหมใต้ใต้ face shield นิดนึง
อ่าทั้งสามจริงๆทั้งสามท่านคือทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว เอาเป็นว่าอย่างที่บอกว่าเราจะมาเจาะลึก
อืม
ถามพี่บอสก่อนคนแรกเลย
ครับ
ทำไมถึงเป็นสองคนนี้ทำไมถึงเขาเรียกว่าสานต่อทิวเขาและเต่า ยังไงคะพี่บอส
อ่ะเอาจริงๆเลยเนาะ
อ่ะเป็นเอา
เอาจริงๆเลยนะ
เอาเอาจริงๆก็คือความตั้งใจของพี่ตอนแรกอะพี่ตั้งใจทำภาคต่อ
จริงๆมันจะยังไงคะ
ของเต่าทิวเขา
อ่าฮะ
เออคือคือเป็นความตั้งใจตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ตอนดูรักฉุดใจตอนจบอะแล้วก็แฟนๆก็คือแบบ Twitter Instagram มาหาแบบเยอะมากบอกว่า
ค่ะพี่
ขอดูเต่าทิวเขาอีกขออีกแบบทำไมหมอเต่าตายหนูร้องไห้เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ
แป๊บนึงนะคะแล้วพี่จะต่อยังไงคะเขาตายไปแล้ว
เออพี่ก็เลยมาคิดต่อ
อ๋อโอเค
ว่า
โอเคพี่
เออแล้วถ้าตัวละครตายแล้วพี่จะทำยังไงดี
อ๋อโอเคจ้ะ
พี่ก็มานั่งคิดดูอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะจะทำบิวกิ้นพีพีต่อใช่ไหมครับรู้สึกว่าพี่มีเรื่องที่อยากจะเล่าด้วย
จ้ะ
ก็เลยคิดไปคิดมาก็เออจริงๆเรื่องนั้นก็จบของเขาดีแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเราสร้างเรื่องใหม่ดีกว่าฉะนั้นเรื่องนี้นะครับจะเป็นเรื่องเรื่องใหม่ที่ไม่ใช่เป็นเรื่องต่อของเต่าทิวเขา
ซึ่งอ๋อก็ก็อันนี้พอรู้แล้วว่าที่มาที่ไปของซีรีส์เรื่องนี้คืออะไรซึ่งเมื่อกี้เนี้ยค่ะพี่ปิงเขามีพูดคอนเซ็ปต์คร่าวๆแล้วค่ะพี่บอสแต่ที่อยากรู้ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้มันคืออะไรให้ผู้กำกับเล่าดีกว่าค่ะ
คือจริงๆเรื่องที่พี่อยากเล่านะครับคือจริงๆพี่อยากเล่าเรื่องของเด็กผู้ชายที่สนิทกัน
อืม
โดยจุดเริ่มต้นนะครับมันก็ค่อยๆพัฒนากับทีมเขียนบทเนี้ยครับจนออกมาเป็นเรื่องราวของเรื่องแปลรักฉันใจเธอ
ค่ะพี่ ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องราวของเด็กผู้ชายที่สนิทกันตั้งแต่เด็กแล้วก็เขาก็มีเหตุการณ์ทะเลาะกันจนกระทั่งแตกหักแล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย จนกระทั่งอ่า อ่า
ชอบมาก
อ่า ค่อยๆค่อยๆต่อจิ๊กซอว์
ชาวบ้านดูละครชอบ <laughs> จะมาค่ะต่อ
อ่าแล้วหลังจากนั้นเขาก็เลยได้กลับมาเจอกันตอนม หก ที่โรงเรียนกวดวิชาสอนภาษาจีน ซึ่งซึ่งซึ่ง ตอนเด็กๆเจอกันก็เป็นเพื่อนสนิทเนาะ
อ่า อันนี้
แต่แล้วมันยังไงคะเป็นแต่ก่อนเป็นเพื่อนสนิทแล้วมันยังไง
แต่ว่าโตมาก็ยังเป็นเพื่อนสนิท แต่ว่าก็เข้าคำโปรยแล้วเนาะมันก็จะนำไปสู่เรื่องราวว่าเป็นเรื่องของเด็กผู้ชายที่ไม่รู้ใจตัวเอง ก็ต้องไปรอดูว่าจะเป็นเรื่องราวยังไง
ได้ ได้กลิ่นความรักไหมคะก้อย
โอ้ย หอมหวนมากแถวนี้ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งบอกเลยว่า production เขาเนี่ย ไม่ได้ถ่ายทำในกรุงเทพนะคะ คุณลงไปทางภาคใต้มาแหลกใต้มา
ไปแหล่งใต้เลยไปที่ภูเก็ต
ภูเก็ตเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
ก็สนุกมากครับคือตอนแรกตัดสินใจก็คืออยากทำเรื่องราวของเด็กผู้ชายสองคนมีภาพบรรยากาศดีๆโรแมนติกโรแมนติกเลยครับก็เริ่มหาจังหวัดที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยู่กับบรรยากาศแล้วอยู่กับบิวกิ้นพีพีแล้วน่าดูเลยเออก็เริ่มว่าเฮ้ยแล้วเราไปภูเก็ตกันดีกว่าเพราะว่ามันมีวัฒนธรรมหลากหลายมาก เออแต่ว่าพอไปถ่ายทำปุ๊บมันก็จะเจอความยากลำบากมากเดี๋ยวเบื้องหลังก็คงจะได้เห็นกันเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกอะไรเงี้ยแบบมีเรื่องราวมากมายอะไรเงี้ย
แล้วน้องๆสอง น้องๆสอง
เออเป็นยังไงสองคน
อยากให้คือพี่บอกว่าจะพูดไปแล้วเราสองคนในฐานะที่เป็นนักแสดงเรื่องนี้รู้สึกยังไงบ้างมันแตกต่างจากตอนที่เราเล่นเรื่องรักฉุกใจนะฉุกเฉินยังไงคะ
ก็จริงๆจากที่เล่นเรื่องรักสุดใจนายฉุกเฉินใช่ไหมครับก็เล่นเป็นเป็นเหมือนว่าเราเป็นนักแสดงสมทบอย่างเงี้ยแล้วเหมือนพอเรามาเรื่องนี้เรามีโอกาสได้เหมือนกับว่าก้าวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งมามาเล่นเป็นเป็นนักแสดงนำอะไรเงี้ยพอ มันเหมือน ความรู้ชอบหรือว่า อะไรต่างๆมันเหมือนมันมากมันมากขึ้นแล้วมันเหมือนกันว่าการเตรียมตัวของเราด้วยแล้วก็ จริงๆคือความกดดันอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันมันมากขึ้นเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งกินซึ่งกินทำหลายอย่างมากนะใช่ป่ะกินในเรื่องทำอะไรที่เป็นความสามารถที่ต้องไปฝึกฝนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่จริงๆการเราเตรียมตัวกับเรื่องนี้แบบหลายๆหลายๆอย่างเลยก็จะมีแบ่งเป็นทั้งฝั่งของของ
มีไหม
acting ด้วยอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการแบบเอ่อ
ค่ะ
workshop เข้า character หรือว่า background ตัวละครอะไรเงี้ยหรือว่าเวิร์กช็อปกับ พี พี เวิร์กช็อปกับ ครอบครัวเวิร์กช็อปกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมี อีกอันนึงก็คือมันจะเป็นพวก skill ครับอย่างเช่นพวกการพูดภาษาจีนหรือว่าการ
เออ
ถ้าพูดภาษาจีนด้วยเหรอเนี่ย
แสดงว่าในเรื่องคือจะได้เห็นแน่ๆ
ตุ้ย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 
เออ
เขามีแบบ sample แบบ
ครับผมแล้วก็จะมีพวก พูดภาษาใต้อะไรอย่างนี้แล้วก็มีเรื่องขับมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้เหมือนกับว่าทุกๆรายละเอียดที่เราเหมือนกับว่าถ่ายมาในซีรีส์เรา
ค่ะ
มีการเตรียมตัวแบบหมดเลยอะไรเงี้ย
เราก็ต้องเหมือนพัฒนาตัวเองขึ้นไปเนาะแบกรับต่อไปค่ะพี่พีค่ะ
เออต้องฝึกฝน
ครับผมก็
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนผมพูดไม่เห็นมีเสียงนี้เลย
น้อยใจอ่ะเรา
ลอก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 
พีพีเป็นยังไงบ้าง ต่างกันยังไงกับกับเรื่องที่แล้วที่เราเล่นมาเรื่องนี้
ก็ต่างเยอะนะครับ อย่างเรื่องนี้พี่ก็คือพี่บอสเขามองว่าเขาอยากได้ character เป็นเด็กในช่วงม หก ก่อนเข้ามหาลัยอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยอยากให้พี่เนี่ยลดน้ำหนักลงมา ก็ลดลงมาประมาณสิบกว่าโลอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยคุณต้องลดน้ำหนักสิบกว่าโล
ใช่เพราะเขาอยากได้แบบหุ่นแบบนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือสมัยนักเรียนไม่ค่อยมีกล้ามไงก็จะเป็นแบบเออเด็กๆยังเด็กๆอยู่ก็จะตัวลีนๆหน่อยเธอก็ต้องลดน้ำหนัก
ใช่ใช่แล้วพอมันเป็นการถ่ายทำที่ทะเลอย่างเงี้ยครับ มันก็มีทั้งฝนตกมีพายุเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็
ก็คือฝ่าน้ำฝ่าฝนฝ่าลมเพื่อซีรีส์เรื่องนี้เลยนะคะทุกคน
ก็คือหนัก
เออ เอาอย่างนี้ เล่า character ของตัวเองให้ฟังหน่อย ใครชื่ออะไรความเป็นมายังไงแล้วก็เหมือน
ฉันรักพวกเธอนะเอาจริงๆไหมพวกเธอแบบเลิศอะเลิศมาก
เก่งมากทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้เขาพูดก่อนนะ เดี๋ยวเรากรี๊ดอีกที อ่ะ character เป็นยังไง คิดว่าเหมือนหรือต่างจากตัวเองยังไงบ้างบิวกิ้นก่อนก็ได้ครับ
ก็ ในในเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับก็จะรับบทเป็นเต๋
ค่ะ เต๋
ครับ
ดีแล้ว
ครับผม ก็สำหรับเต๋
แกแกชื่อเต๋แกก็มีคนกรีดแล้วเหรอวะ
อืม
เออชื่อเต๋ก็มีคนกรีดให้แล้วอะ
ลองลองอีกทีไหม
อ่ะอ่ะ
รับบทเป็นเต๋ครับ
ต้องยอมเขานะต้องยอม
เป็นเต๋เป็นเต๋เป็นเต๋ครับผม
ลองลองลองชื่อนัตตี้ไหม <laughs> ไม่มี
ฉันไม่ลองฉันไม่อยากลองฉันไม่อยากเสี่ยง
โอเคค่ะ
อ่ะข้ามไป
อ่ะเต๋ character เป็นยังไงคะ
ครับก็ในเรื่องในเต๋ก็จะเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความฝันเป็นเด็กที่มีความฝันชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นคนที่จริงจังกับความฝันเป็นเด็กที่เรียนเก่งแล้วก็เป็นเด็กที่เวลาทำอะไรจะตั้งใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มี
ค่ะ
จะมีกลิ่นของความความเอาชนะอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเด็กมุ่งมั่นนะครับผม
แล้วคิดว่าเหมือนตัวเองไหม เอ๊ะแปลว่าอะไร
หรือมีส่วนไหนที่ต่าง
เออส่วนเออส่วนไหนเหมือนส่วนไหนต่าง
จริงๆผมเป็นคนค่อนข้างสุขุมนิ่งๆครับผม ล้อเล่นล้อเล่นครับก็ก็ก็มีมีส่วนคล้ายเยอะเหมือนกันนะครับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเค
แล้วฝั่งพีพีบ้างเล่นเป็นอะไรคะเป็นยังไง
ค่ะ
เป็นโอเอ๋วครับ
เชื่อแล้วว่ารักเชื่อแล้วว่ารักเนาะ อ่ะอ่ะให้พูดต่อ
มีมี มีมีแฟนๆบอกว่าเรียกชื่อไม่ถูกเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากได้ยินพีพีพูด
อ๋อเออเอาแบบชัดๆ
โอเอ๋วโอเอ๋ว
โอเอ๋วเขาเป็นยังไงโอเอ๋วเขาเป็นยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
โอเอ๋วก็เป็นเป็นคนที่เรียนไม่เก่งเท่าเต๋ แต่ว่าก็มี passion เหมือนกันมีความมุ่งมั่นเหมือนกัน
นี่เข้า character มาจากบ้านปะเนี่ยดูแพ้อะดูแบบมันเรียนไม่เก่งเท่าเขา
อ๋อแต่ว่ามี passion
passion มีความตั้งใจ
แล้วเราข้างนอกเขาเป็นยังไงคะเขาเขาดูเฮฮาเหมือนเหมือนนี้ไหม
เป็นคนนิ่งๆเขาเป็นคนนิ่งๆอย่างเงี้ย
ไม่นะ เอาจะดูนิ่งๆ
ซึ่งเหมือนพีพีไหมหมายถึงว่าเหมือนตัวจริงของเราปะ
เหมือนไหม
ชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสอง แล้วก็เป็นชาวบ้านนะคะวันนี้
ก็ก็จริงๆนิ่งๆแต่ว่าเหมือนกับว่าพอพอแบบสนิทอะไรเงี้ยก็จะแบบจริงๆเป็นคนแบบเป็นห่วงคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม ใช่
โอ้ยโอ้ย
อ่า
ชอบ
หมายถึงโอเอ๋วนะครับผม
อ่ะ โอ้ยร้อนไปหมดแล้ว ร้อนจริงๆ <laughs> คือบอกก่อนเลยว่าอย่างที่บอกมันถ่ายภูเก็ตด้วยแล้วสองคนนี้มาเป็นแบบตัวนำทั้งคู่ด้วยก็คือทุกคนเนี่ยตั้งใจมากทั้งทีมงานแล้วก็ทุกๆคนนะคะ เอาจริงๆตอนนี้ ยืนสักนิดนึงสิ
เมื่อยแหละ แบบอยากขยับ
อยู่ดีๆให้ยืนมันก็คงเป็นแบบว่ามีวาระโอกาสอะไรที่มันกำลังจะต้องเกิดขึ้น
เออมันดูจะมีอะไรพิเศษพิเศษกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เนาะ
เราก็เลยอยู่ อ่ะงงงงนี่ก็งงนี่ก็งง คือ ตอนนี้ยังไง
คือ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 ยังไงคะ
เอางี้ทุกคนรอคอยที่จะดูอะไรคะเป็นสิ่งที่เรายังไม่ได้ดู เออ
เป็นสิ่งที่พูดไปตั้งแต่แรกว่าจะมีแต่ยังไม่ได้ดู
เออเดี๋ยว
แม่แม่กระซิบมาว่าอะไรนะคะ
อะไรนะคะ ไม่บอกขอโทษนะเป็นอะไรอะปากเป็นอะไร เอาเป็นว่าตอนนี้ถึงเวลาของ trailer แล้ว ความตื่นเต้นที่ถูกที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือกำลังจะถึงทุกคนแล้วนะคะแล้วก็ตามสัญญานะคะทุกคนที่อยู่ณที่นี้และทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่นะคะคุณคือคนกลุ่มแรกที่จะได้ดู trailer นี้เรื่องซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ LINE TV Original นะคะโดยที่พอออกไปนะคะทางออนไลน์เนี่ยจะแชร์ออกไปทันทีและพอจบปุ๊บทาง พี อาร์ นะคะก็ต้องส่งลิงก์ไปให้สื่อมวลชนทุกท่านนะคะเพราะฉะนั้นช่วยแชร์ออกไปด้วยนะจ๊ะ เออ
ตอนนี้พวกเราทุกคนพร้อมหรือยังคะ เบามากค่ะคือถ้าถ้าเท่านี้มันไม่เรียกว่าผอม
เอางี้ นัตตี้ถ้าเราถามอ่ะ เราถามอาจจะไม่ดัง
โอเค
เราถามอาจจะไม่ดัง
ให้น้องถาม ช่วยกันถามสองคนช่วยกันถาม
อ่ะช่วยกันถาม
พร้อมไหมครับ ถามถามถามหน่อย
พร้อมไหมครับ
ฮะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชม trailer ซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอเลยค่ะ โอ้ย ดีมาก
ดีมากเลยอ่ะทุกคน ดีมากมากเลยอ่ะแบบว่า ลืมสคริปต์หมดแล้วเนี่ย
เออ เดินด้านหน้านิดนึงนะคะคือด้านหน้านิดนึงนะคะ
เฮ้ย เรารู้สึกถึงแบบมวลพลังความรักแบบ ยิ่งใหญ่มากจากแค่ trailer จริงๆ
คุณนฤเบศ คุณนี่มันจริงๆนะ
เออทำไมคุณถึงเป็นคนแบบนี้เนี่ย
สาแก่ใจมากแล้วใช่แล้วทั้งสองคนก็คือ โอ้ย
เคมีมันดีอะเนาะ
เคมีดีภาพสวยมากบรรยากาศภูเก็ตทุกๆอย่าง
เออ คือทีมต้องขอบคุณทีมงานของซีรีส์เรื่องนี้ทั้งหมดจริงๆนะที่ทำออกมาได้แบบว่า
ทุกๆคน ทุกคนนะคะที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นนะคะ
ชาวบ้านสองก็คือร้องไห้แล้วแม่ยังไม่ทันดูซีรีส์เลยเนี่ย งง
นี่ก็ร้อง นี่ก็ร้องไห้
เพราะว่านี่ก็ดูครั้งแรกเหมือนกัน
เอางี้ถามความรู้สึก
เออ
พอเราพอเราได้ดูรู้สึกยังไงบ้าง
คุณคุณโอเอ๋วก่อนก็ได้ค่ะโอเอ๋วก่อนก็ได้
ก็ ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ เพราะว่า ทุกคนที่ตั้งใจมาก
แต่มันออกมาดีมากๆที่จริงเราทุกคนเห็นแล้ว
ทุกคนเต็มที่จริงๆ
คุณเต๋ คุณเต๋ว่าไงบ้างคุณเต๋รู้สึกยังไงบ้างคะเห็นครั้งแรก
ก็จริงๆดีใจดีใจมากครับเพราะว่า จริงๆเหมือนทุกๆคนทีมงานทุกคนแล้วก็เหมือนว่า เบื้องหลังเบื้องหน้าแบบทุกๆคนแบบตั้งใจกันมาแล้วเหมือนพอพอเปิดแล้ว ทุกคนแบบชอบเราก็รู้สึก พูดพูดไม่ถูกอะครับ
แต่ว่าเนาะจริงๆซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้มีนักแสดงแค่สองคน
ถูกต้องเป็นซีรีส์แบบวัยรุ่นวัยรักแน่นอนว่าก็ต้องมีเพื่อนๆนะคะความสนุกของเรื่องนี้เนี่ยแน่นอนว่าต้องมีตัวละครเพื่อนอีกนะคะเพราะฉะนั้นเราจะขาดพวกเขาเหล่านี้ไม่ได้เลยขอเชิญคนแรกและขอเสียงปรบมือให้กับน้องสบายค่ะ
น้องสมัยสมัยไหนไหน
สบายอยู่ไหนจ๊ะ
นู้นค่ะทางนู้นค่ะ
สุดสวยของพี่กำลังเดินมา
เป็นหญิงเกือบหนึ่งเดียว
จริง
บนเวทีแห่ง
หญิงเดียวมาแล้ว
ขอเสียงปรบมือให้น้องสมาย
สบายค่ะ น้องคุณพลนะคะน้องโรเล็กซ์น้องดรีมแล้วก็น้องคริสเตียนนะคะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ค่ะ
มาค่ะเชิญค่ะ มาค่ะมาค่ะมา
โอเคงั้นขอเอาให้ทุกคนนั่งเนาะเชิญทุกคนนั่งได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเรา
ให้เขาแนะนำตัว
แนะนำตัว กันอีกทีจะได้เห็นหน้าเห็นตากันชัดๆนะจ๊ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเริ่มจากด้านนู้นเลยก็ได้ค่ะ
โอเค
สุดสวยของพี่
แนะนำตัวกับทุกคนหน่อย เชิญค่ะคุณสมัคร
สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากได้ดู trailer ไปแล้วนะคะก็ สมายค่ะเอ่อสมายปลดาค่ะรับบทเป็นไมค์ค่ะ รับบทเป็นตาล
ตาลเป็นใครเป็นใครเป็นอะไรยังไงนิดนึงได้ไหมคะ
ตาลก็คือเออเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นผู้หญิงแบบโบ๊ะบะตลก แล้วก็เป็นคนที่จริงใจค่ะ ซึ่งเป็นตัวแทนของสาวใต้นะคะหนองๆนะคะ
เออ
นะคะ
เป็นเพื่อนกับเต๋เนาะใช่ไหม
วีเป็นตัวแทนคนใต้ ใช่ค่ะ ก็คือเป็นเพื่อนกับเต๋ค่ะ ซึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทของเต๋ค่ะ
โอเค
อ่าเอ๊สาวหนึ่งเดียวของเราอ่ะ
ทางนู้นบ้างไหมคะ
มาทางด้านนี้สิครับหนุ่มเสื้อเหลืองของพี่อ่ะมองพี่ตาหวานมากยังไง
สวัสดีครับชื่อ
ครับผม
ชื่อโรเล็กครับ รับบทเป็นไข่ครับ
รับบทเป็นอะไรนะพูดชื่อชัดๆไข่
เป็นไข่ครับ
ไข่เป็นไข่
ไข่เป็นเพื่อนกับเตโอเอ๋วตั้งแต่มต้นแล้ว
เออ
แล้วก็อยู่ด้วยกันมานานครับ แล้วก็ไข่เนี่ยเป็นคนที่แบบขี้เล่น แล้วก็เป็นคนสนุกแต่ว่าเป็นคนใจเย็น แล้วก็คอยห้ามเพื่อนเวลาทะเลาะกัน
เออ
เป็นพ่อพลาของกลุ่มค่ะ
เป็นแบบแสงสว่างเหมือนกับเสื้อเขาในวันนี้อ่ะมีคุณโรเล็กคนนี้คนถัดไปค่ะ
เอออะไรอย่างนั้น
สวัสดีครับ ขุนพลปองพลครับผม ครับรับบทเป็นบาสครับผม
ครับบาสเป็นยังไงครับไหนมาพูดใกล้ๆพี่สิ เราเล่นเราเล่นเราเล่นอาต่อเลย
เบาก้อยเบาเบาได้เบา
กลัวกลัว
ก็บาสเป็นเพื่อนใหม่ครับในกลุ่มคือตอนม
ค่ะ
สี่ บาสเพิ่งเข้ามา บาสก็จะเป็นคนในแนวแบบสุขุมสุขุมครับขี้เขินขี้เขินหน่อยๆแล้วก็ แบบเวลาเพื่อนมีปัญหาครับก็จะใส่ใจเพื่อนมากๆเลยใช่
อ่านี่คือบาสนะคะโอเคค่ะคนถัดไปค่ะ
ค่ะ ถัดไปค่ะ
สวัสดีครับดีมนะครับผม
ค่ะเออ
รับบทเป็นฟิลิปครับผม
ฟิลิปฟิลิปชื่อฝรั่งมาก
แต่
ทำไมคะเป็นคนยังไงคะ
ฟิลิปอาจจะมีเป็นลูกครึ่ง ในในฝั่งนั้นนะเป็นมุสลิมเป็นอะไรอย่างนี้
อ่าค่ะ
ตัวฟิลิปก็เป็นเป็นคนที่รักเพื่อนครับแล้วก็ support เพื่อนทุกเรื่องครับ แล้วก็เป็นคนกวนๆเพื่อนทำอะไรเราก็ทำตามหมดเลย
ก็เป็นเพื่อนของทั้งคู่เนาะ
ครับใช่เป็นเพื่อนของทั้งคู่ตั้งแต่เด็กๆครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
และหนุ่มคนสุดท้ายของเรา
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ครับผม
ชื่อคริสครับผมรับบทเป็นมดครับ
เป็นอะไรนะมด
มด
มดจ้ะ
เปิดเพลงที่เอิร์ธเลย
ก้อยหน้าตาไม่
มดกัดเจ็บไหม
<laughs>
รอเล่นอะไรวะเนี่ยอ่ะมดพูดหน่อย character มดเป็นยังไง
character มดอะครับมดจะเป็นคนที่เอ่อ ตัวเอ่อใจร้อนครับ
อ๋อ
ใช่อย่างอย่างไข่เนี่ยจะเป็นแบบใจเย็นๆใช่ไหม เป็นแสงสว่างของกลุ่มของผมจะแบบจะเป็นความมืดนะครับ
อันนี้อันนี้หนูคิดเองหรือเปล่าหรือเปล่า
จะแบบ
คิดเอง
อ๋อเป็นเป็นคนใจร้อน
ใช่เป็นคนใจร้อนอะไรอย่างงี้เวลามีปัญหาเขาจะแบบเป็นคนเคลียร์ตลอดหัวหน้าแก๊งครับ
หัวหน้าแกงจ้าคนเนี้ย
สถาปนาตัวเองด้วยอ่าโอเคทีนี้มาถามผู้กำกับกันหน่อยว่าทำงานกับ น้องๆมันมันเจ๊แต้วไหมมันทำงานลำบากไหม
สนุกสนุก
ยังไง อ่า
เอ่อ เพราะว่าจริงๆพวกเราทุกคนครับก็ไปอยู่ที่ภูเก็ตกันเดือนสองเดือนนะก็คือไปอยู่ที่นั่นไม่มีใครกลับ
ค่ะ อ๋อก็คือใช้เวลาอยู่ด้วยกันเลยยาว
อยู่กันตลอดนอนด้วยกันอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่ะพูดแค่นี้ก็จริงแล้ว
แต่แต่ก็ทุกทุกคนตั้งใจทำงานทุกคนตั้งใจทำงานก็พอถึงเวลาก็คือเต็มที่กัน
ๆทุกคนตั้งใจทำงาน โอเค
งั้นถามฝั่งนักแสดงบ้างดีกว่าว่า
ค่ะ
ไปออกกองซีรีส์เรื่องนี้อะค่ะมีความประทับใจหรือความสนุกสนานที่อยากจะแชร์ไหมมาคนละเรื่อง
ละ ไล่ไปทีละคน
เออไล่ทีละคนคนละเรื่องมา คุณคุณโอเอ๋ว
โอเอ
ก็ก็ก็ประทับใจครับที่ก็คือความสนุกของกองนี้ก็คือเหมือนพี่ๆทุกคนเนี่ยเขา เขาตั้งใจทำงานนี้มากเลยเขาตั้งใจทำออกมาให้มันดีที่สุดเลยแล้วก็ เวลาได้อยู่กับน้องๆทุกคนในนี้ก็เหมือนได้กลับไปตอนม หก อีกครั้งครับ
น่ารักเลย
อ่ะแล้วคุณ
อ่ะ
คุณกินล่ะคะคุณบิวกิน
คนต่อไปค่ะ
ครับก็จริงๆสิ่งที่แบบประทับใจที่สุดน่าจะเป็นบรรยากาศการทำงานเลยครับคือเหมือนจริงๆมันเหนื่อยมากนะทุกๆคนทุกๆฝ่ายเลยแต่ว่าทุกๆคนจะแบบ เหมือนว่าตั้งใจแล้วแบบเราจะเห็นความแบบที่ทุกคนอยากมันให้มันออกมาดีอะไรเงี้ยแล้วก็ ทุกคนจะคอย cheer up กันตลอดเลยสมมติแบบเหมือนกับว่าเราเห็นเราเห็นใครที่แบบเหนื่อยเราก็จะสู้ๆอะไรเงี้ยเวลาเราเหนื่อยก็จะมีคนมาคอยให้กำลังใจเราเนี่ยมันเหมือนทุกคนเป็นทีมเดียวกันนะครับมันเลยเหมือนกับว่า บรรยากาศหรือวิธีการทำงานมันมันเลยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเราไม่เหนื่อย
เหมือนทุกคนไปด้วยกันใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
อุ่นจังเลยอ่ะ น้องทำไมคะ
สมาย
ของสมายนะคะก็เอ่อความประทับใจนะคะก็คือความละเอียดของการทำงานของซีรีส์ค่ะคือสมายเนี่ยไม่เคยเล่นซีรีส์ที่ไม่มีการซ้อมก่อนเข้าเข้าฉากนะคะ วันนั้นสมายบินลงมาถึงภูเก็ตปุ๊บพี่บอสก็แบบโอเคสมายพร้อมนะหนูก็อ่ะพร้อมค่ะพร้อมค่ะไป action คือ
เอาเลยเหรอ
ไม่มีการซ้อมนะคะ
คุณพี่ทำไมอย่างนั้น
ทำไมทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นคุณ
เอาสดครับเอาสดเผื่อได้ moment พิเศษพิเศษ
อ๋ออยากได้
สดไง
magic moment
มัน magic ใช่ ซึ่งมันก็ทำให้เกิด magic moment จริงๆ แล้วก็ทำให้เราสามารถแบบ challenge การแสดงของเราด้วยค่ะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้อยู่ในแบบผลงานที่แบบว่าเขาแบบละเอียดแล้วก็ทำให้มันมีคุณภาพขนาดนี้ค่ะ จริง
แต่แปลว่าพี่บอลเขามั่นใจในตัวเธอมากนะใช่ไหมคะ
อ่ะแต่เขาเป็นคนละเอียดอยู่แล้วคุณคนนี้
ค่ะ
อ่ะคุณต่อไปค่ะแสงสว่างของพี่ ยังไงจ๊ะ
ก็ รู้สึกในกองที่ไปถ่ายครับรู้สึกว่าดีใจที่ได้มารวมแก๊งกับน้องๆที่นี่ครับแต่ก่อนเราก็เป็นน้องเขาตอนนี้เราเป็นพี่เขาแล้วครับ
เออ อ
ก็รู้สึกดีที่เราได้มารวมกลุ่มกันคือซึ่งผมกับไอ้สามคนนี้ไม่เคยรู้จักกันเลย
อ๋อไอ้สามคนนี้พี่เชื่อแล้วว่าสนิท
ใช่
โอเค
นั่นแหละคือเราไม่รู้จักกันแต่ว่าสุดท้ายเรามารวมกันอ่ะผมรู้สึกว่าเราเหมือนเป็นเพื่อนกันมาก่อน ทำให้เราเล่นเป็นเพื่อนกันได้จริงๆ
น่ารักมากคือไปแล้วก็ได้มิตรภาพจริงๆอ่ะคุณพล
ครับก็ ก็สำหรับผมครับก็มันเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาออกกองฮะ
ครับ
ครั้งแรกเลยเราไม่รู้จักอะไรเลยครับแล้วพอเราได้มาเริ่มทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกกลัวว่ามันจะออกมาไม่ดีอะไรเงี้ยแต่คือพี่ๆแบบพี่ๆเขาก็คอยแบบเชียร์ให้เรารู้สึกว่าเออไม่ต้องเกร็งนะค่อยๆทำแบบทำไปเลยไม่ต้องสนอะไรอะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเหมือนแบบ ได้มาเที่ยวกับพี่ๆเขาแบบหนึ่งเดือนเต็มๆไม่ได้อยู่กับพ่อแม่อะไรเงี้ย ไปต่างจังหวัด
หนูดีใจอะหนูดีใจ
รู้สึกรู้สึกเหมือนแบบปลดล็อกตัวเองครับมันเลย สนุกดีใช่
เริ่มละเริ่มโต
เริ่มโต
เริ่มโต
อยากจะออกไปใช้ชีวิตแล้ว
โอเคค่ะ อ้าวฟิลิปฮัลโหล
ครับผมก็ ความประทับใจก็น่าจะเป็นความเป็นกันเองของพี่เขาสองคนมากกว่าที่ที่
เออ ยังไงยังไง
น่ารักมากครับผมก็ บางทีก็คอยช่วยแบบว่าเออบทตรงนี้ไม่เข้าใจเหรออะไรอย่างนี้ก็ช่วยสอนครับแล้วก็ พี่บอสเวลาผมเออในเรื่องผมต้องพูดภาษาใต้ครับพี่บอสก็จะคอยบอกว่าแบบว่า เออภาษาคำนี้เพี้ยนนะคำนั้นเออเอออะไรอย่างนี้ฮะก็พี่บอสจะคอยช่วย ใช่แล้วก็เพื่อนๆทุกคนก็น่ารักกับผมมาก
คุณต้องพูดใต้จริงๆด้วย
ครับ
เยี่ยมค่ะ
ขอบคุณครับ
มาค่ะ
หนุ่มไฟแรงของเรา
เลือดร้อนมดกัดเจ็บว่าไงจ๊ะ
เอ่อผมชอบตรงที่มัน เป็นความสนิทกันในกองอะครับคือไม่เคยเจอกันเลยแต่ว่าได้ออกกองกันครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามัน
ครับ
สนิทกันมากอะครับแบบ เหมือนครอบครัวใหม่อะไรอย่างนี้เลยครับซึ่งผมชอบมากๆครับมันจะทำให้แบบไม่เครียดอะไรเวลาทำงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อยากไปออกกองอ่ะ
ถ้าอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับเขาหรอก้อย
ใช่สิ
โอ้ยไม่ปฏิเสธเลยนะ
ใช่ค่ะอ่ะ ได้ยินความประทับใจจากทุกคนแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอตัวแทนคนหนึ่งเป็นสาวสวยของเราแล้วกันนะคะเพราะว่าสาวสวยหนึ่งเดียวเลยฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อย
ค่ะก็ฝากซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอด้วยนะคะเราก็จะ on air นะคะทุกวันพฤหัสนะคะเวลาสองทุ่มตรงนะคะซึ่งจะเริ่มตอนแรกนะคะวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม บน LINE TV เท่านั้นค่ะ
อย่าพลาดนะคะ อย่าพลาดกันนะคะ